สวัสดีวันหยุดโควิด วันนี้นะครูจะไม่ให้พวกเราว่างเพราะว่าครูจะสอนเรื่องคำยืมจากภาษาต่างประเทศให้จบดังนั้น เอาเอกสารขึ้นมานะคะใครที่ไม่มีอย่างเช่นห้อง10เนี่ยครูแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็แนบไฟล์มาให้แล้วใน Google Classroom ก็สามารถไปปริ้นและเอามาทำได้ส่งครูวันไหนส่งครูตอนวันเปิด เรียนซึ่งครูก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเปิดเรียนกันวันไหนนะลูกแต่ที่แน่ๆงานครูต้องเสร็จเรื่องนี้และถ้าสมมุติว่าคำยืมไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยครูจะต่อเรื่องสมาสนธิเลยซึ่งสมาสนธิเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากต่อเนื่องจากเรื่องนี้นะคะดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยครูอยากให้เราตั้งใจแล้วก็ ทบทวนบทเรียนถ้าอันไหนตรงไหนที่ไม่เข้าใจเนี่ยสามารถทักมาถามครูนอกรอบได้หรือจะสามารถโพสต์คำถามลงไปใน Google Classroom ก็ได้นะลูกเดี๋ยวครูจะมาตอบนะคะ มาเรียนตัวอย่างแรกกันก่อนเรื่องคำยืมจากภาษาต่างประเทศนะคะเรื่องคำไทยแท้หลายๆห้องคงเรียนไปแล้วแหละถ้าใครเข้าใจแล้วก็ข้ามได้เลยแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เรียนนะคะอยู่ต่อรอสักครู่เรียนกับครูก่อนมาดูข้อแรกกันค่ะลักษณะคำไทยแท้นะคะคำไทยแท้หน้าตาเป็นอย่างไรข้อแรกค่ะ มักเป็นคำที่มีพยางค์เดียวนะคะมักเป็นคำที่มีพยางค์เดียวลูกแต่ยกเว้นนะคะมาร์กไว้ก่อนมักเป็นคำที่มีพยางค์เดียวยกเว้นเกิดกรณีพวกนี้ขึ้นมาข้อแรกค่ะเกิดการก่อนคำการก่อนคำยกตัวอย่างง่ายๆเลยยกตัวอย่างคำว่าตาปู ครูขออนุญาตเปลี่ยนปากกาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสีมันต่างกัน สีมันไม่ชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่า ตาปู ตาปูหนูลองพูดไปเรื่อยๆสิลูกตาปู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 ใช่ไหมคะสุดท้ายมันเหลือแค่ตะปู นี่คือหน้าตาของการก่อนคำเอาอีกสักอันหนึ่งเดี๋ยวครูหาพื้นที่ว่างๆเขียนก่อนแล้วกันเพราะมันเต็มพื้นที่มากสายดื้อ สายดื้อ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 เพี้ยนไปเรื่อยๆลูกคนไทยถนัดการตัดคำมากมายนะคะก็เหลือเป็นสะดือ โอเคไหม ผ่านไหมก่อนคำถ้าไม่ผ่านหลังไมค์ได้นะคะเกิดการแทรกเสียงขึ้นมาลูกเกิดการแทรกเสียงยกตัวอย่างเช่นคำว่านกจอก นกจอกแทรกเป็นนกกระจอก ขอเขียนเกินไปนิดนึงเนาะ โอเคไหมคะ ต่อไป การเติมคำการเติมคำยกตัวอย่างเช่นทำ ไม่เพราะเติมเพิ่ม เป็น กระทำ ไอ้พวกที่ครูเขียนให้เนี่ยจะยังนับว่าเป็นคำไทยแท้อยู่นะลูกพวก3คำ4คำที่ครูเขียนเนี่ย ไอ้พวกนี้ถือเป็นว่าเป็นคำไทยแท้อยู่นะคะ ต่อไปนะคะคำไทยแท้มักจะสะกดตรงตามมาตราเสมออย่าเรียกว่ามักลูกเรียกว่าสะกดตรงตามมาตราตัวสะกดเลยดีกว่ามาตราตัวสะกดมี8แม่ไล่ให้ครูหน่อย มีแม่อะไรบ้างแม่กก แม่กด แม่กบ ครูว่าครูลืมไปแม่หนึ่งใช่ไหมแม่กง แม่เกย แม่เกิล 1 2 3 4 5แม่กล แม่กลม 1 2 3 4 5 6 7 8มี8แม่ครบแล้วแล้วกอกานับเป็นมาตราตัวสะกดไหม ปัจจุบันนี้นะคะกอกาไม่นับเป็นมาตราตัวสะกดเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่มีตัวสะกดลูกจะนับเป็นมาตราตัวสะกดได้ยังไงต่อไปนะคะข้อที่3ลูกอ๋อลืมข้อที่2ข้อที่1เนี่ยใช้เป็นตัวหากินได้ยาวๆเลยนะคะ ดังนั้นข้อที่1กับข้อที่2หนูต้องจำให้ได้ขึ้นใจนะคะ ต่อไปลูกต่อไป ไม่นิยมใช้ตัวการันและคำควบกล้ำถ้าเห็นตัวการันและคำควบกล้ำคิดไว้เลยไอ้นี่น่าจะไม่ใช่คำไทยแท้นะ ข้อนี้ก็จำได้นะคะ ถ้าเห็นตัวการันปุ๊บตัดทิ้งเลยเอาง่ายๆคำว่าสัง สะกดตรงตามมาตราแต่มีการัน ที่ขอไข่ใช่ไหมคะก็ไม่นับเป็นคำไทยแท้ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันว่าสังเนี่ยจะเป็นคำภาษาอะไร ต่อไปข้อที่4ลูกข้อที่4นะคะเห็นสระไอไม้ม้วน เห็นสระไอไม้ม้วนไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะเป็นไทยแท้ไปเลยสระไอไม้ม้วนมี3มีกี่คำเมื่อกี้ครูจะบอกว่า3คำครูจะดูด้วยว่ามีคนเชื่อครูไหมมี20คำนะลูกนะผู้ใหญ่หาผ้าไหมให้สะใภ้ใช้คล้องคอไปท่องให้เข้าใจอันนี้แหละเห็นปุ๊บไม่ต้องคิดเยอะเห็นสระไอไม้ม้วนเป็นคำไทยแท้ไปเลยนะคะต่อไปไม่นิยมใช้ตัวยากอักษรยากมีอะไรบ้างวะครูอักษรยากอะ ไล่แล้วกัน มีตัวแรกค่ะคอระฆัง ทอมณโฑทอผู้เฒ่า นอเนนดอชดา ตอปันตัก อะไรอีก ทอผู้เฒ่า ทอธงพอสำเภา ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน รอจุฬา มีไหม มีอีกไหม ตัวอักษรยากนึกไว้นึกไว้ว่าครูจะนั่นถูกไหม สอฤาษีสอศาลา ครบยังคะ ครบยัง ยกเว้นคำต่อไปนี้ลูก ยกเว้นคำต่อไปนี้ค่ะ ทำไมถึงต้องยกเว้นเพราะว่าคำต่อไปนี้เนี่ยมันมีอยู่ในศิลาจารึกอยู่นานและจนเขาไม่แน่ใจว่ามันเป็นคำไทยแท้จริงๆหรือเปล่านะลูกนะมีอะไรบ้างอ่ะยกตัวอย่างเลยค่ะ มีอะไรบ้างนะลูกนะ อ๋อลืมนยหญิงเห็นไหมครูบอกแล้วว่าแล้วลืมยกเว้นคำต่อไปนี้ ค่าท้อง เคี่ยน ระฆัง ตะเข้ ใหญ่ ทำไมใหญ่ถึง ยังนับว่าเป็นไทยแท้ อันดับแรกเลยใหญ่มีไม้ม้วน โอเคไหมคะ ใหญ่ ย่า เท่า นะ ทะ ทง เธอ สำเภา พาย เศร้า ศอก สอ สอที่แปลว่าคอนะคะ แล้วก็ศก คำพวกนี้จะนับเป็นคำไทยแท้นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่6 คำไทยแท้จะมีรูปวรรณยุกต์กำกับเสมอ ทำไมคำไทยแท้ถึงมีรูปวรรณยุกต์กำกับเสมอ คำต่างประเทศบางคำมันไม่มีลูก ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นคำในภาษาเขมรหรือคำในบาลีสันสกฤต คำตัวพวกนี้เนี่ยจะไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับนะคะ แต่ไทยแท้ของเราจะมี ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่นคำว่าไม่ คำว่าอะไรอีก คำว่าใกล้ ใกล้นี่เป็นไทยแท้แน่นอน อันดับแรกใกล้มีไม้ม้วนใช่ไหมคะ แล้วก็มีวรรณยุกต์กำกับ คำว่าอะไรอีก คำว่าอะไรอีก คำว่ากระเทียมก็ได้อะ อ้าว กระเทียมยากไป
เรียงได้นะเรียง
คำว่า
ที่ป่ายังไม่บอกนะ
ไม่ นะคะ พวกนี้จะถือว่าเป็นคำไทยแท้ คำไทยแท้ใครยังไม่เข้าใจบ้าง ถ้าใครเข้าใจแล้วสามารถข้ามไปได้เลยนะคะ ต่อไปมาดูคำยืมที่เป็นมาจากภาษาเขมรกันบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ ไม้สะกดด้วยจำง่ายๆค่ะ จรลสยนะคะ จรลสย ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างลูก ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอำนาจ โอ้ย ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอำนาจ อำนาจ จอจานสะกดเห็นปุ๊บเป็นเขมรทันที ลอลิง ลอลิง เช่นคำว่านวล อะ คำว่านวลก็ได้ รอเรือ รอเรือ เช่นคำว่าอะไรบ้าง คำว่าครวน คำว่าครวน เห็นครวนปุ๊บ เป็นเขมรไปเลย สอเสือ สอเสือ เช่นคำว่าจำรัด จำรัด รัด ไอ้พวกนี้เป็นเขมรนะคะ ยอหญิง ยอหญิง เช่นคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่าเพ็ญ เพ็ญที่แปลว่าพระจันทร์ไงลูก เพ็ญ บำเพ็ญ ไอ้พวกนี้เป็นภาษาเขมรนะคะ ต่อไป มักเป็นคำควบกล้ำ คำควบกล้ำเนี่ยเยอะมาก ยกตัวอย่างเช่น คำว่าตรวจ ตรวจ ตรวจเนี่ยได้ทั้งสองกรณีเลย อันดับแรกเลย จอจานสะกดด้วย แล้วก็เป็นคำควบกล้ำด้วยนะคะ อะไรอีก คำว่าอะไรอีก มักเป็นคำควบกล้ำ คำว่าอะไรอีกเร็วช่วยครูคิดหน่อย ได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว คำว่า อะไรดีนึกก่อน มักเป็นคำควบกล้ำเช่นคำว่าไกลเห็นไหม ขลัง ไอ้พวกนี้ก็นับเป็นคำภาษาเขมรครุขระครุขระขระนี่ชัดเจนมากเขมรแน่นอนนะคะต่อไปนิยมใช้อักษรนำลูก คำนี้ประโยคนี้จำให้ขึ้นใจเห็นอักษรนำ คิดไว้ในใจเลยน่าจะเป็นเขมรแน่นอน ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสนุก สนุกด้วยเขมรแน่นอนค่ะสนุกสนานเขมรทั้งสองตัวเลยลูก เสด็จ เสด็จได้ทั้งสองบริบทคืออันดับแรกเลยคือจอจานสะกดใช่ไหมคะแล้วก็เป็นอักษรนำด้วย ต่อไปคำว่าถนน ฉลาด ไอ้พวกนี้เป็นคำภาษาเขมรทั้งสิ้นต่อไปนะคะส่วนมากเป็นคำราชาศัพท์ส่วนมากเป็นคำราชาศัพท์เช่นคำว่าอะไรบ้างขเนย ขเนยขเนยเนี่ยที่แปลว่าหมอนไงลูกขเนยนะคะคำเหนยใช้ได้สองบริบทเลยอันดับแรกคือเป็นอักษรนำด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เป็นคำราชาศัพท์ด้วยขเนย โปรด โปรดก็ใช้ได้สองอย่างคือเป็นคำควบกล้ำกับเป็นราชาศัพท์นะคะ ต่อไปคำว่าอะไรอีกขนงขนงที่แปลว่าคิ้วอันนี้ก็เป็นคำภาษาเขมรเหมือนกันต่อไปข้อที่5ค่ะมักขึ้นต้นด้วยบังบันบัมอัมยกตัวอย่างเช่นคำว่าบังเช่นคำว่าบังคมบังคับ อันนี้หน้าตาเขมรแน่นอนค่ะ บันดาล บันดาลลอลิงสะกดลูกตรงกับข้อที่1พอดี บัม บำเรอ บำเรอบำ เอ้ยครูว่าครูเขียนผิดว่ะ บำเรอ เขียนผิดอีกแล้ว บำเรอ อำนวย อำนวยก็นับเป็นภาษาเขมรโอเคไหมถ้าใครไม่เข้าใจภาษาเขมรนอกรอบกับครูนะคะ ต่อไปคำยืมจากภาษาจีนคำยืมจากภาษาจีนง่ายลูกเป็นคำที่ใช้ชื่อเรียกชื่ออาหารค่ะที่มาจากประเทศจีนนะต้องย้ำที่มาจากประเทศจีนยกตัวอย่างเช่นคำว่าโจ๊ก ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เอ้ยไม่เขียนไม่สวยเลยขอแก้นิดนึง ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บไอ้พวกนี้เป็นคำมาจากภาษาจีนทั้งสิ้นนะคะต่อไปข้อที่2ค่ะเป็นคำที่ใช้ชื่อเรียกสินค้าและก็เครื่องใช้ที่มาจากจีน รวมถึงระบบการค้าขายต่างๆด้วยทำไมของจีนเนี่ยจึงมี คำจากระบบการค้าเยอะเพราะว่าไทยเนี่ยทำการค้ากับจีนมานานแล้วลูกบางทีเนี่ยเราก็ซึมซับภาษาจีนมาจากระบบการค้านั่นเองยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นคำว่าเจ๊ง เจ๊งเป็น คำจากการค้าใช่ไหมคะสินค้าคือคำว่าโต๊ะ เครื่องใช้ล่ะเครื่องใช้ตะหลิว อินี่จีนชัดเจนมากนะคะต่อไปใช้ไว้ ข้อนี้หากินได้ลูกใช้วรรณยุกต์ตรีและจัตวาเป็นส่วนมากเนี่ยตัวอย่างที่ครูให้เขียนไปนะคะ ต่อไปข้อที่7ลูก คำยืมที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะทำให้เกิดอะไรบ้างในภาษาไทยยกตัวอย่างเช่นเกิดคำทับศัพท์ลูกมาจากการถอดเสียงนะคะยกตัวอย่างเลยเอาง่ายๆ ทีละนิดยกตัวอย่างเช่นคำทับศัพท์เช่นคำว่าเกมใช่ไหมลูก G A M E เกมอันนี้เขาเรียกคำทับศัพท์หรือว่า อะไรดี คำทับศัพท์หรือว่า telephone อันนี้ก็มาจาก คำทับศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ก็เป็นคำทับศัพท์เหมือนกันต่อไปเกิดศัพท์บัญญัติศัพท์บัญญัติคืออะไรศัพท์บัญญัติคือการที่เราใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยลูกแต่ราชบัณฑิตไม่โอเคเขารู้สึกว่ามันสามารถใช้คำไทยได้เขาไม่อยากใช้ให้ใช้คำทับศัพท์เยอะก็มีการคิดคำต่างๆขึ้นมาเพื่อใช้แทนคำยืมจากภาษาอังกฤษยกตัวอย่างเช่นคำว่าทีวีทีวีชื่อเต็มว่าอะไร television ใช่ไหมคะก็มาจากก็แปลงค่ะราชบัณฑิตก็คิดมากลายเป็นโทรทัศน์ หรือ โทรศัพท์ telephone นะคะก็ถือว่าเป็นคำศัพท์บัญญัติโอเคไหม ต่อไปเกิดการแปลความหมายขึ้นอันนี้ง่ายๆเลย blackboard กระดานดำใช่ไหมคะหรือว่า enjoy enjoy ก็คืออะไรลูกสนุกสนานนะคะ enjoy enjoy มาก็คือสนุกสนาน อ่ะ อันนี้เกิดการแปลความหมายนะคะอันนี้ภาษาอังกฤษง่ายมากชิวๆ ต่อไปข้อที่9คำยืมที่มาจากภาษาญี่ปุ่นนะคะมีลักษณะยังไงจำแค่2อย่างลูกไม่ต้องจำเยอะข้อแรกค่ะมักไม่มีตัวสะกดมีน้อยมากที่คำยืมจากภาษาญี่ปุ่นจะมีตัวสะกดเพราะว่าอะไรพื้นฐานของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเป็นภาษาที่มีตัวสะกดน้อยนั่นเองดังนั้นจึงไม่ค่อยมีคำยืมที่มาจากภาษาญี่ปุ่นที่มีตัวสะกดข้อนี้หนูใช้หากินได้เลยต่อไป ข้อที่2ค่ะคำยืมจากภาษาญี่ปุ่นมักไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะมักไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่ก็มีบางอันที่มีเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนไทยเนี่ยใช้การเน้นเสียงลูกยกเว้นเช่นคำว่า คาราเต้คำว่าคาราเต้คาราเต้มีรูปวรรณยุกต์เพราะอะไรคนไทยมีการเล่นเสียงแต่ปกติแล้วปกติเช่นคำว่าเทวันโดเอ้ย เทวันโด สึนามิ พวกนี้ เป็นคำยืมจากภาษาญี่ปุ่นทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปมาดูกัน คำบาลียากข้ามก่อน มาดูลักษณะข้อสังเกตระหว่างคำบาลีกับสันสกฤตกันก่อน เพราะว่าคำบาลีกับสันสกฤตเนี่ยเป็นคำที่หน้าตาเหมือนกันมากลูก อาจจะจำสับสนนะคะ ดังนั้นมาดูข้อสังเกตระหว่างคำบาลีสันสกฤตกับ ว่ามันมีหน้าตาต่างกันยังไงมาดูกัน ข้อแรกนะคะ เห็นสอฤาษีสอศาลา ถ้าต้องแยกระหว่างบาลีกับสันสกฤตนะลูกนะ เห็นสอฤาษีสอศาลาไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะเพราะอะไร สอฤาษีสอศาลาเป็นสันสกฤตไปทันที เพราะอะไร เพราะบาลีไม่ใช้ลูก บาลีไม่ใช้สองตัวนี้ ยกตัวอย่างคำว่าอะไร ยกตัวอย่างคำว่าทศ คำว่าทศที่แปลว่า10 เห็นสอศาลาปุ๊บไม่ต้องคิดเยอะค่ะ เป็นสันสกฤตไปทันที หรือศึกษา เห็นศึกษา เห็นทั้งสองตัวเลย เป็นสันสกฤต ได้ไหม รักษา รักษา เห็นสอศาลา เอ้ย สอฤาษีพูดผิด เห็นสอฤาษีไม่ต้องคิดเยอะค่ะ เป็นสันสกฤตนะคะ ต่อไปข้อที่2 เห็นลอจุฬา เห็นลอจุฬาจะเป็นบาลี ถ้าเห็นทอมณโฑจะเป็นสันสกฤต ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าจุฬา จุฬาเป็นภาษาอะไร จุฬาไปและเป็นภาษาบาลี แต่ ถ้าเห็นอะไร จุธา จุธาไม่ต้องคิดเยอะลูกเป็นสันสกฤต ครูขอเขียนย่อๆนะ ข้อที่3 อัมไอไอเอารือรือเห็นไม่ต้องคิดเยอะ เห็นเป็นสันสกฤตไปเลยเพราะอะไร เพราะบาลีไม่ใช้ลูก บาลีจะใช้สระแค่8อย่างเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเห็นนอกเหนือจาก พวกนี้ เห็นอัมไอไอเอารือรือเป็นสันสกฤตไปทันที วงเล็บนะคะ ถ้าต้องแยกระหว่างบาลีและสันสกฤตนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าไอยเรศ ไอยเรศ ไอยเรศแปลว่าช้าง หรือว่าอาจเป็นชื่อกล้วยไม้สกุลหนึ่งก็ของไทยก็ได้ ไอยเรศเห็นสระไอ เป็นสันสกฤต เห็นสอสลาเป็นสันสกฤตง่ายนะคะ คำว่าอะไรต่อดี คำว่าเสา คำว่าเสา เอเป็นสระเอา เป็นสันสกฤตนะคะ ต่อไปข้อที่4 ข้อที่4เนี่ยเป็นทริค ยอหอ นอหอ นอ มอ มอหอ เป็นบาลีจำยากใช่ไหม เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนจำเป็นอุตริภาษาพวกเรา จำเล่นๆนะคะ หญิงมีหอย เนนมีหำ นอมนโท มหา เป็นบาลี ยกตัวอย่างง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจ ดูตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ปัญหา ปัญหา หญิงมีหอย ปัญหาหญิงมีหอยเป็นบาลีนะคะ หรือ เนนมีหำบ้าง เนนมีหำ เช่นคำว่า กันหา เนนมีหำ เนนมีหำก็เป็นบาลี หรือตัณหา ตัณหาก็เป็นบาลีนะคะ นอมนโทบ้าง นอมนโท เช่นคำว่า มณฑล มณฑลเป็นบาลี หรือ มหอ มหอ ไม่ใช่มหานะคะ มหอ ไม่ใช่มหานะลูกนะ หรือคำว่า เสมหะ เป็นบาลี ต่อไปข้อที่5 ข้อที่5เนี่ยหากินง่ายมาก ตัวซ้ำ เห็นตัวซ้ำนะคะ แต่ยกเว้น รอหัน รอหันไม่ถือว่าเป็นตัวซ้ำ ลูกรอหันถือว่าเป็นสระนะคะ เห็นรอหันจะเป็นบาลีทันที ยกตัวอย่างง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสัจจะ ตัวซ้ำ2ตัวเป็นบาลี ปัญหา เอ้ย ปัญญา ปัญญาเป็นบาลี อะไรอีกตัวซ้ำ ปัสสาวะ เป็นบาลี คำว่าอะไรอีก นึก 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 นึกออกแค่นี้ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ต่อไป ข้อที่6ค่ะ ช้างเหยียบหญิง ชอยอ จำเป็นสูตรว่าช้างเหยียบหญิง เป็นสันสกฤต เป็นสันสกฤตนะลูกนะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ปรัชญา เราไม่อ่านปรัชญานะคะ เราอ่านปรัชญานะลูกนะ ต่อไปนะคะ หญิงถ้ากลับกัน ถ้าเป็นหญิงเหยียบช้าง หญิงเหยียบช้างจะเป็นบาลีทันที ยกตัวอย่างที่เป็นบาลีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากัญชาลูก ต้องมีใครสักคนในห้องเราชอบนั่นแหละกัญชาคำนี้นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่7ค่ะ เห็นรอเรือกับยอยักษ์ตามเป็นสันสกฤต รอเรือยอยักษ์ตามยังไง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอิน รอเรือตามไหม ตาม เป็นสันสกฤต คำว่าจันทร์ รอเรือตามไหมลูก ตาม เป็นสันสกฤตนะคะ ยอยักษ์บ้าง อาทิตย์ ยอยักษ์ตามเป็นสันสกฤต ซัด ไม่ใช่สัตว์วอแหวนนะลูกนะ ซัดเป็นสันสกฤต เนี่ยหน้าตาของมันนะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดถ้าหนูจำ7ข้อนี้ได้ลูกถ้าลูกจำ7ข้อนี้ได้ บาลีสันสกฤตจะไม่ใช่เรื่องยากของลูกอีกต่อไปนะคะอ่ะ ต่อไปกลับมาดูลักษณะความแตกต่างของภาษาบาลีกันบ้างข้อแรกค่ะคำยืมจากภาษาบาลีหน้าตาเป็นยังไง ลักษณะของภาษาบาลีเนี่ยจะมีพยัญชนะแค่33ตัวเท่านั้นเดี๋ยวเราจะมาสอนกันในเรื่องพยัญชนะวรรคนะคะต่อไปข้อที่2ค่ะ บาลีเนี่ยจะใช้สระแค่8ตัวเท่านั้นคืออะไรบ้างคืออะ อิอุอูเอโอจำไปสุดเลยอะอิอุอูเอโอนะคะ ถ้าเห็นสระนอกเหนือ ถ้าเป็นสันสกฤตไปเลยตามลักษณะข้อสังเกตที่เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้ ต่อไปข้อที่3ค่ะมีตัวสะกดตรงตามกฎสังโยคสังโยคคืออะไรอาจารย์หนูไม่เคยเรียนเลย แป๊บหนึ่งใจเย็นๆเดี๋ยวไปเรียนเรื่องพยัญชนะวรรคนะคะครูขอข้ามเรื่องนี้ไปก่อนละกันเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในชีตอีกอันหนึ่งนะคะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะข้อที่4นิยมใช้ลอจุฬานิยมใช้ลอจุฬายกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรกีฬา กีฬาจุฬา ไอ้พวกนี้ถือเป็นภาษาบาลีทั้งสิ้นนะคะถ้าเห็นลอจุฬาปุ๊บคิดไปเลยน่าจะเป็นบาลีนั่นแหละถ้าให้แยกระหว่างบาลีกับสันสกฤตนะคะต่อไปมาดูภาษาสันสกฤตบ้างสันสกฤตมีลักษณะอย่างไรข้อแรกค่ะนิยมใช้ทอมณโฑยกตัวอย่างเช่นคำว่าเมื่อกี้บาลีเป็นกีฬาใช่ไหมกรีธาเป็น สันสกฤต นะคะต่อไปข้อที่2ค่ะนิยมใช้รอหันนิยมใช้รอหันแต่ลูกเขาต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะมีความคืบแตกต่างนิดเดียวนะคะระหว่างสันสกฤตกับเขมรเพราะบางครั้งเช่นคำว่ากรรไกร กรรไกรก็เป็นภาษาเขมรอยู่แต่ทำไมถึงเป็นภาษาเขมรได้เพราะมันมีคำควบกล้ำมีคำว่าไกลซึ่งเป็นภาษาเขมรนะคะดังนั้น แยกให้ออกนิดนึง เอาเลื่อนเลื่อนเลื่อนอยู่ไหนแล้ววะ โอ้ย แป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วเนาะ อ่ะ ยกตัวอย่างนิยมใช้รอหันกลับมาลูกนิยมใช้รอหันเช่นคำว่าคัน คำว่าพัน ไอ้พวกนี้ถือเป็นภาษาสันสกฤตนะคะต่อไปข้อที่3ลูกนิยมใช้คำควบกล้ำนิยมใช้คำควบกล้ำมากกว่าภาษาคำบาลีนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าปรีชา ปรีชาปรีดี พวกนี้จะเป็นภาษาสันสกฤตนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ข้อที่ 4 ใช้สอฤาษีหรือสอศาลานะคะ ถ้าเห็นสอฤาษีหรือสอศาลาไม่ต้องคิดเยอะลูกเป็นภาษาสันสกฤตไปเลย ต่อไปข้อที่ 5 ลูก จะเพิ่มตัวสะกดไม่ใช่ตัวสะกดสิเพิ่มสระจากเมื่อกี้มีภาษาบาลีมีสระ8ตัวใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะก็จะเพิ่มอีพวกนี้เข้ามาด้วยคือไอเอาหรือรือนะคะที่ใช้ประจำนะลูกนะหรือรือรือก็ถือว่าเป็นภาษาสันสกฤตเหมือนกันแต่รือเนี่ยหัวออกนะคะแต่รือเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้ใช้กันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรฤดู ฤดูฤาษี ฤาชา พวกนี้ถือเป็นภาษาสันสกฤตต่อไปค่ะข้อที่ 6 มีตัวสะกดไม่ตรงตามตายตัวนะคะจากเมื่อกี้ที่บาลีเนี่ยจะเป็นตัวสะกดตายตัวตามกฎของสังโยคซึ่งเรายังไม่ได้เรียนแต่เราจะเรียนกันใจเย็นๆเนาะแต่ภาษาสันสกฤตเนี่ยจะมีตัวสะกดไม่ตายตัวยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรยกตัวอย่างเช่นกัน ไอ้พวกนี้นับว่าเป็นภาษาสันสกฤตไม่ตายตัวนะลูกนะ คำว่าอะไรคำว่า อิน ไอ้พวกนี้ถือว่าเป็นตัวสะกดไม่ตายตัวแต่เราจะมาเรียนกันว่าหน้าตาเป็นยังไงอ่ะทีนี้ จบและชีตอันนี้นะคะ ชีตเรื่องนี้ถือว่าจบสิ้นบริบูรณ์ดังนั้น พื้นที่ว่างๆอ้าวฮัลโหลหายไปไหน อ่ะเครื่องค้างยอดเยี่ยม ตัวอย่างพวกคำยืมต่างๆเนี่ยลูก ครูจะให้พวกเราไปเขียนกันเองนะคะให้พวกเราไปเขียนกันเอง หลักการการเขียนคือห้ามเขียนซ้ำกับในชีตของครูไปเขียนเพิ่มเติมมาอันนี้นับเป็นการบ้าน1ชิ้นโอเคไหมคะอ่ะมาสักที เนี่ยพวกคำที่ครูเขียนเนี่ยห้ามเขียนห้ามก๊อปของครูนะคะไปเขียนเอาเองอ่ะวันนี้ชีตเรื่องคำยืมจากภาษาต่างประเทศชุดที่2เนี่ยครูก็สอนจบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันอีกชีตหนึ่งซึ่ง ชีตนั้นส่วนใหญ่จะเป็นแบบฝึกหัดครูจะให้ลูกทำเองละกันอ่ะ โอเคค่ะวันนี้ถ้าไม่เข้าใจอย่าลืมโพสต์ถามใน LINE หรือว่าถามใน Google Classroom หรือว่าจะมาถามครูนอกรอบก็ได้นะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดลูกเรียนอย่างพอเข้าใจถ้าสอนเร็วไปสามารถกรอกลับมาดูได้นะคะโอเคค่ะวันนี้